ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามโค้งสุดท้ายของหลวงพ่อใจบุญนะคะหลวงพ่อใจบุญบอกว่ากุมารสื่อสารกับกุมารบอกว่าเปลี่ยนตัวเลขนะคะ ตัวที่ปล่อยไปคลิปแรกบ่แม่นนะคะ ตัวนี้จังแม่นนะคะกุมารบอกนะคะ สื่อสารกับกุมารแล้วทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เบิดนี่บ่ค่ะ
เป็นผลไม้หรือว่านั่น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 
เพิ่นว่า อัน
คือจันกุมารทองนั่น
อุ้ย อืมเพิ่นว่าเป็นผลไม้มัก
อืม
ผลไม้เลย
มักกะลีผล
มา
คล้ายกุมาร
พอได้
อืม
คู่หนึ่งเพื่อนนี่หลวงพ่อเป็นได้นะ
อืม
อืม โค้งสุดท้าย
โอ้ของดี
ผลไม้เป็นลูกพระลูกอันนี้เป็น
อืม
ก็น่าเสียวันสีนี่เลย ผลไม้ผลผล ว่ามันคนปั่นเป็นต้นที่นั่น
เห็นไหน พอหลายโทรไป หลวงพ่อให้ นนทิยากับน้องนุ่นมาเป็นสะพานบุญให้โค้งสุดท้าย แม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว เพิ่นมาเข้าฝันบ่ค่ะหลวงพ่อ เขียนให้เลยนึกว่าเพิ่นเอากระดาษที่
อ๋อพ่อเขียนเลย
บ่แม่น
ยังให้
นั่นละนั่นละ
หลวงพ่อเขียนให้แล้ว
เขียนให้แล้วบ่เห็นเนาะ ก็นึกว่าเพิ่นให้เบิ่งอัน เอ่อบักกะลีผล
นั่นละเขียนให้แล้ว
อืมหนูก็บ่ได้เบิ่ง
ลูกชายบอกว่าเท่านั้น บั้นสุดท้ายบั้นโค้งสุดท้ายว่าซั่น
อืม
บอกแต่เมื่อคืนวานนี่เด้บ่แม่นบอกเมื่อคืนนี่เด้
ต้องผมจุดธูปมันล่มไหมอาจารย์
หลวงพ่อใจดี
ล่ม
นนทิยาลงหลวงพ่อใจบุญให้แล้ว
ให้แก้ไหมให้แน่
ของลูกชะของลูก ของลูกบุญหลาย
ของลุง
ให้
แก้ไหมซะแก้ได้แล้วก็แก้ดีตัวนี้แหละ
สามหนึ่งสองกับหนึ่งสอง อ่า อ่าแล้วนนทิยาเขียนให้ตัวนี้
นั่นของอาจารย์ลึกลับนะ
อืม
ว่า
บุญแล่นมาแล้วตัวนี่แม่
สร้างวาด วันที่หนึ่งสิบอยู่นี่สิ
โอ้ยบ่มีสิบสองก็เอา ตัวไก่เคียงเลยค่ะ
เดี๋ยวพอจิตนั่นเหรอ แต่
แบบนั้น
แต่สองตัวคนยังว่าเอา ก่อนคนถือ
หืม
ถือถือลอตเตอรี่ดีแต่ยวนถือ หกงวดติด
หืม
ซื้อเลยเข้าลอตเตอรี่สามตัวหน้า
สิบแปดที่ใช่ลูก สิบแปดที่ใช่
สิบแปดก็หมด โอ้ยนี่แหละแนวบ่ได้เลขแนวได้เงินน้องเพิ่น
อื ม
เอาตัวไก่เคียงค่ะสิบเจ็ด
ได้บ่มี
อยู่แผงนี่บ่มีรางวัลใหญ่ <laughs>
จะรางวัลหน่อย
มีแต่รางวัลน้อยแม่เดียน
เบิ่งน้ำปูก่อน
อืม
แปดสิบสี่
สื่อสารกับกุมาร
ศูนย์สาม
ใบเท่าไรล่ะน่ะ
ใบละร้อยค่ะ
ฮะ
ใบละร้อย
มันก็จะขายแพงแท้
เอา
ฮะ ว่ามันเจ็ดสิบหกสิบบ่แม่นสิ
โอ้ยตะลูกรับกับอันนั้น
โอ้เฮ็ดจังไดน้อที่ไหนพ่อแม่เอ้ย
ตะลูกรับมากกับอันแปดสิบสอง
ที่
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นบอกเลขเกมหกสิบเจ็ดสิบ
อืม
วังหันหลวงพ่อซื้อ สี่สี่ สามมันไปออกสี่สี่เก้าแม่นาเลขหน้าน่ะ งวดนี้สี่สี่ศูนย์
เพราะมันเข่าเด้อค่ะวังหันลูกก็ซื้อน้ำเด้
นะคะ
มีลายส่งให้
เขียนให้
ว่าแถวเรื่อยๆอันนี้แล้วเทียกแลนมาเนี่ย
เอาละเอา
ป้ายแดงมาแล้วมา
ผู้สื่อสารกับกุมารเขียนให้หนึ่งแปดกับหนึ่งสี่นะคะ
มาทีหนึ่ง
จักใบละอยู่เนี่ยฮะ
สองใบค่ะ
สองใบ สามแปดเอ้าตรงกับเลขอาจารย์ลึกลับ
สามแปด
ตัวไหนก็สามแปดเด้
แล้วเลขหนึ่งแปดกับหนึ่งสี่นี่เป็นเลขหยังค่ะหลวงพ่อ
เอา
เขียนนะ
งั้นบ่ลูกเก็บตัวเด้อ
อืมกุมารบอกลาง
แขกเด้อแขกเด้อผู้อุปถัมภ์ อืม
อืม บอกหนึ่งแปดกับหนึ่งสี่
ลาเลขลา สี่หนึ่ง
หนึ่งแปดกับหนึ่งสี่ล่าง เท่ากับว่าข้างบนนี่เพิ่นให้สามหนึ่งสองมันบ่ค่ะปู่ข้างบนสามหนึ่งสอง
สามศูนย์ก็มีได้หลายหลาย
อืม เอาตัวเดียวแจงๆรถสามตัว
สามศูนย์ศูนย์สามค่ะมันมาเด้อปูเด้อ
ล่างหนึ่งแปดกับหนึ่ง
ได้รางวัลที่
ก็
สี่
หนึ่ง
ข้างบนเป็นสามหนึ่งสองนะคะ
เบิ่งเด้อพญาไหลเสียงโศกเบิ่งสองใบ
ครับขอให้ได้ในหลวงพ่อก็ได้ซื้อรถป้ายแดงมาขี่นี่
มันนั่งมาอยู่ ไปหลาย นั่งมาอยู่หน้าเด้อบัดนี้น่ะ
อ๋ออยู่หน้าครับ
ที่เขียนให้โยมอ่ะ มันก็มาอยู่หน้า
อ๋อ
อ๋อมันอยู่หน้า
อ๋อ
เพียงสิบแปดถึงสิบสี่
สามหนึ่งสี่สิบสี่
อืมเอาเท่านั้นละเบิดแล้วเบิดแล้วโค้งสุดท้าย
ความเป็นจริงคันเลขหลวงพ่อโค้งสุดท้ายจริงๆมันจะมีแค่สามหนึ่งสองกับหนึ่งแปดกับหนึ่งสี่เนาะแต่ว่าไอ้ของอาจารย์ลึกลับนั้นเป็น
เป็นไร
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด ถ้าเฮาลงคนละคลิปมันก็ถ้าลงคลิปเดียวกันมันเป็นเลขหลายตัว
ง่าย สิแยกบ่แยกก็แยกไปตัวเพิ่นฝากมาซึ่ง
ค่ะ นะคะ
เพิ่นฝากมาได้แต่เขา
นะคะ
เดี๋ยวลงคนละคลิปก็ได้เนาะค่ะ
สรุป เนาะจังสิบ่งงเนาะ
แม่นค่ะจั่งบ่งง
จังบ่งง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราไปตัดเนาะ
ค่ะ
ใจเย็นเย็น
นะคะ
เดี๋ยวถึงม่นอยู่ก็ก็ไอ้น้อยอยู่
โค้งสุดท้าย นะคะจะเขียนให้ได้ค่ะ
ค่ะ ให้เขาอันอันนี้ได้ก่อน
โค้งสุดท้ายของหลวงพ่อ
ค่ะ
เออก็เป็นอย่างลงคลิปอยู่ ที่เข้ากล้องเพิ่นเสียงเสียง
โค้งสุดท้าย สาม
โอ้ยมันหัวตะแดดนี่ล่ะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ถ้าขายเหล็กก็หัวตะได้ออก ยากแต่น้ำฝน
หนึ่งแปด กับหนึ่งสี่
หมด
แถวบนคือบนเด้อค่ะ สรุปว่าโค้งสุดท้ายของหลวงพ่อใจบุญวันงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองห้าหกแปดข้างบนเป็นสามหนึ่งสองกับหนึ่งสองข้างล่างเป็นหนึ่งแปดกับหนึ่งสี่นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
มื้อนี้วันที่สิบค่ะ นั่นนี่ล่ะ
เนี่ย
วันที่สิบ
อันนี้เป็นได้มือของหลวงพ่อเขียนให้
วันนี้วันวันอาทิตย์
เพิ่นว่าเปลี่ยนแปลงตัวเปลี่ยนตัวเลขแม่นบ่ค่ะปู่ที่ให้นนทิยาไปคลิปแรกบ่เข้าแม่นบ่ค่ะ
บ่เข้า
เพิ่นก็เลยให้มาฟ้าวมาเปลี่ยนเลขอืม ถ้าโชคดีก็สิได้เทคอนกรีตนำกันเนาะค่ะปู่เนาะ
สาธุ
ร้อยห้าสิบเมตร ให้เขาสามตัวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาซอยกันนะคะนนทิยามาเป็นสะพานบุญให้หลวงพ่อนะคะ ทางวัดเพิ่นก็ อยากให้เทคอนกรีต จากประตูโค้งไปหาศาลาการประเรียนความยาวถึงร้อยห้าสิบเมตรค่ะ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเขาแต่อายุนะคะ อายุหลวงพ่อเจ็ดสิบแปดปีนะคะสำหรับงวดนี้ปล่อยไปแล้วคลิปแรกเพิ่นบอกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเลขเลขบ่เข้า ตัวนี้จังแมนเป็นสามหนึ่งสองนะคะ ตัดให้หนึ่งสองเพิ่นให้ตัดซ้ำนี้บ่ให้ตัดหลายตัวนะคะ เลขสองตัวหนึ่งแปดกับหนึ่งสี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ กราบขอบคุณปู่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของปู่นะคะกราบนมัสการค่ะ อันเลขลึกลับสิหายพ่อบ่ เลขอาจารย์ลึกลับสิ
ไปตรงกับเลขอัน อื่นไป
ฮะ
มันไปตรงกับอันเลขผู้ใด
สามแปดเลขผู้ใด
ครับศูนย์สามแปด
เลขผู้ใดแม่ มันก็
อาจารย์ลึกลับหรือลับลึกเว้ย อาจารย์ต่อยได้ฝากมากนะ ที่มันเลขอาจารย์ต่อยนะ
เลขเพื่อนนั่นนะแต่ว่าคนบ่อยากกันนี่
เอออาจารย์ลึกลับแล้ว
กระดาษที่ใส่ให้นนว่าหันนนกระดาษเลขลึกลับต้องหันแม่นน
มันน้ำมันอีกตัว
นี่ละ ที่นั่นกระดาษอันนี้น้อยๆ
ผมแอด
ที่ไปมาได้
อันนี้นี่
ไป
เอาพอพอถือไว้นะหนูสิสัมภาษณ์พอแท่นน่ะ
มาสร้างวาย ก็ปังแล้วสิ
อาจารย์ลึกลงไป
ยัง อาจารย์ลึกลับของอาจารย์ไป เราจุดธูปอยู่ต้นโพธิ์ขอเลขเล่ามาแรงได้ได้หาสิบเจ็ดสองตัวนึง เลขสามตัวก็ได้ ก็แปลว่ามีเลขสามตัว